แล้วก็แน่นอนถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของคดีทางการเมือง สัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์ก็คงจะติดตามสามคดีสำคัญสำคัญนะครับที่กำลังจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญในวันพรุ่งนี้หนึ่งในนั้นคือคดีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับที่อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับนัดสั่งฟ้องหลังจากที่มีการขอเลื่อนออกไปนะครับหลังจากที่อดีตนายกทักษิณติดโควิดครับ บรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับที่บ้านจันทร์ส่องหล้า บรรยากาศตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามีกองทัพนักข่าวมีกองทัพสื่อมวลชนไปเฝ้ารอติดตามทำข่าวกันอยู่จำนวนมากนะครับแล้ววันนี้ก็ยังพบมีความเคลื่อนไหวครับมีขบวนรถรวมสามคันด้วยกันเดินทางมายังบ้านพักของนายทักษิณประกอบไปด้วยรถยนต์ Mercedes-Benz ทะเบียนกรุงเทพมหานครครับ มี Volkswagen สีบรอนซ์เงินป้ายแดงกรุงเทพมหานคร และอีกคันหนึ่งเป็นรถยนต์สีดำ ทีนี้สังเกตดูหมายเลขทะเบียนเนี่ยนะครับตรงกับ รถของนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เคยใช้เข้าทำงานที่กระทรวงในวันแรกครับ ทั้งสามคันเนี่ยมาจอดอยู่บริเวณตรงประตูทางเข้าที่ปากซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบเก้าซึ่งหลังจากนั้นก็พบว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ออกมาอำนวยความสะดวกนอกจากนั้นนะครับยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยตรวจตราอยู่ในพื้นที่อีกด้วยนะครับ ส่วนอีกบรรยากาศหนึ่งก็คือที่ตึกบัญชาการหนึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามถึงข้อสังเกตนะครับว่านายพิชัยได้เดินทางเข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าหรือไม่นายพิชัยก็กล่าวเพียงสั้นๆบอกว่าผมไปธุระมา ก่อนที่จะรีบเดินเข้าห้องทำงานที่ตึกบัญชาการหนึ่งไปทันทีนะครับ ส่วนทางด้านนายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลก็ได้ออกมาให้ความเห็นนะครับ บอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลครับสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคดีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับระบุว่าคนที่ออกมาอัดคลิปพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยหิวแสงพูดไปมีแต่คนจะเบื่อ เช่นนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี บอกว่าออกมาพูดบ่อยๆเนี่ยคนจะรำคาญพร้อมกับบอกว่าขอไม่ตอบโต้คนกลุ่มนี้ขอให้ประชาชนตัดสินดีกว่า และทีนี้เมื่อถามว่านายทักษิณเนี่ยนะครับจะเดินทางมาพบกับอัยการสูงสุดตามนัดหรือไม่ พอถามไปแบบนี้นายวิสุทธิ์ถึงกับร้องขึ้นมาเลยบอกว่าโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ ขอประชาชนอย่ากังวลตอนนี้ขอให้ติดตามเรื่องงบประมาณดีกว่าอย่าไปกังวลกับเรื่องการเมือง ส่วนความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวจากทางนางตรีชฎาศรีธาดา โฆษกกระทรวงสาธารณสุขครับที่ได้มีการโพสต์ภาพนายทักษิณชินวัตรนะครับไปรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านฉั่วกิมเฮงพร้อมกับระบุว่าวันนี้ท่านทักษิณแวะไปทานห่านพะโล้ในตำนานสี่ชั่วอายุคนที่ร้านฉั่วกิมเฮงสาขากรุงเทพกรีฑาเลียบทางมอเตอร์เวย์ แล้วก็ยังบอกว่าถูกใจเจ้าของร้านพร้อมใส่เสื้อแดงมารับ ก่อนหน้านี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความระบุบอกว่าได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวว่านายทักษิณเดินทางเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเมื่อคืนนี้ก็หมายถึงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแต่ทีนี้สุดท้ายก็ปรากฏเป็นภาพล่าสุดนี้ขึ้นมาที่ไปทานอาหารกลางวันจึงมีคนนำไปจับโยงครับว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นั้นเป็นการออกมาสยบข่าวลือหรือไม่นะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ ล่าสุดก็มีการโพสต์แจ้งข่าวนะครับบอกว่าขออนุญาตลาป่วยเพราะติดโควิดเนื่องจากรู้สึกอ่อนเพลียตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมามีอาการไข้เล็กน้อย แล้วก็ขออภัยท่านที่มาใกล้ชิดในช่วงที่ผ่านมาหลังจากนี้จะรีบรักษาตัวให้หายและกลับไปทำงานตามปกติโดยเร็วที่สุด ส่วนอีกหนึ่งคดีที่จะมีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของคดียุบพรรคก้าวไกล โดยพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยล่าสุดระบุบอกว่าเรื่องที่ทางพรรคมอนิเตอร์อยู่ในตอนนี้ก็คือรอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเปิดให้มีการไต่สวนหรือไม่ส่วนหลังจากนี้พรรคไม่ต้องเตรียมแผนสำรองอะไรไว้ เนื่องจากวันที่สิบแปดมิถุนายนคือวันพรุ่งนี้ศาลจะยังไม่มีคำวินิจฉัยอยู่แล้วว่ายุบหรือไม่ยุบแต่จะทำให้ทราบว่าจะมีการเปิดไต่สวนหรือไม่และหลังจากที่ทราบแล้วในพรรคก็จะมีการเตรียมการกับทางฝ่ายกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับ